คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร 10 บนนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ เป็นสูตรเก่า เป็นสูตรระยะยาว เดินมา 21 งวดแล้วนะครับ 21 งวด ก็หลุดไป 1 งวดนะครับ ก็มาดู งวดนี้กันว่าจะเดินต่อ หรือจะพอแค่นี้นะครับ อ่ะมาดู เป็นสูตรเก่านะครับ วิธีการคำนวณนะครับ ก็คือใช้ หลัก10บนนะครับ3ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลักหน่วย หมุนครั้งที่2 2ครั้ง บวกหลักร้อย หมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวกหลักหน่วย หมุนครั้งที่4 1ครั้ง แล้วก็บวก7คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มา บวก1หรือเดินหน้าไป1แต้มนะครับ ก็จะได้ หลัก10บน2ตัวมา1ตัวนะครับ หลัก10บน2ตัวมา1ตัว เอาละ มันเป็นสูตรเก่า นะครับ ก็จะพูดเฉพาะผลการคำนวณว่าเข้าตัวไหน ผลการคำนวณได้เลขอะไรนะครับ งวดแรกนะครับ ผลการคำนวณได้4กับ5นะครับ3ตัวบนออก8 4 3นะครับ หลัก10ก็คือ4ก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมา ได้5 6 3ตัวบนออก8 6 3นะครับ หลัก10ก็คือ6ก็เข้าที่เลข6งวดต่อมา ได้0 1 3ตัวบนออก2 0 9หลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0 งวดต่อมานะครับ ได้78ออก779หลัก10ก็คือ7ก็เข้าที่เลข7งวดต่อมา ได้90 3ตัวบนออก700หลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมา ได้78ออก377หลัก10ก็คือ7ก็เข้าที่เลข7นะครับ งวดต่อมา ได้89ได้89นะครับออก894หลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9งวดต่อมานะครับผลการคำนวณได้56ออก563นะครับหลัก10ก็คือ6ก็เข้าที่เลข6งวดต่อมาได้78ออก687นะครับ หลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมา ได้12ออก227หลัก10ก็คือ2ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้78นะครับออก388นะครับหลัก10ก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้01ออก309หลัก10ก็คือ0ก็เข้าที่เลข0นะครับ งวดต่อมาได้56ออก352หลัก10ก็คือ5ก็เข้าที่เลข5งวดต่อมา ได้90ออก392หลัก10ก็คือ9ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมานะครับ ได้45นะครับ ออก324นะครับ อันนี้เริ่ม เข้ามานะครับ หลังจากเข้าหลัก10มาตลอดก็ มาเข้าหลักหน่วยนะครับ ก็ เดินเข้าหลักหน่วยก็เลย กลายเป็นสูตรนี้ก็เป็นสูตรเด่นบนไปนะครับเพราะว่าจากเดิมนั้นเป็นสูตรหลัก10นะครับ ลืมบอก รายละเอียดนะครับเพราะว่าหลังๆมา เข้าหลักหน่วยทั้ง2งวดนะครับ เช่นงวดนี้นะครับ ก็ ได้12ก็ออก852ก็ออก หลักหน่วยอีกนะครับ หลังจากออกหลักหน่วย2งวดนะครับ ก็กลับมาเข้าหลัก10ต่อนะครับก็คือ2ตัวที่ได้ก็คือ8กับ9ออก ไม่ใช่นะครับมาเข้าหลักร้อยนะครับขออภัยเข้าหลักร้อย หลังจากที่เข้าหลักหน่วยไป2งวดนะครับก็มาเข้าหลักร้อย ก็ได้89ออก865นะครับก็8ก็มาเข้าที่หลักร้อยนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับ งวดนี้ได้4กับ5นะครับตัวเลขไม่ชัดนะครับ ได้4กับ5ก็ ออก356นะครับกลับมาเข้า35กลับมาเข้าหลัก10นะครับงวดนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มลงช่องมานะครับ จริงๆแล้วสูตรนี้เป็นสูตรหลัก10แต่มันก็ไม่มาหลัก10นะครับมาหลักหน่วยมาหลักหน่วยแล้วก็มาหลักร้อยแล้วก็มาหลัก10ทีนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ หลุดเลยอันนี้ไม่มาเลยนะครับงวด ที่ผ่านมาหลุด ทุกหลักเลยนะครับ ออก3ตัวบนก็คือ646นะครับ646งวดนี้หลุดนะครับ งวดต่อมา มาดูนะครับ งวดนี้ ผลการคำนวณได้เลขอะไรนะครับแล้วจะมา หลักไหนมาดูกันนะครับ4 32ก็ได้2 6 1 2 2ก็ได้4 2บวก6เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก3เป็น26 26บวก7ก็เป็น33นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3แล้วก็4นะครับ งวดนี้ มาแน่นอนนะครับบนนะครับจะมาหลักไหน ต้องรอลุ้นกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับก็ ต้นๆก็บอกว่าเป็นสูตรหลักสิบที่จริงแล้ว ลุงเนียงลืมไปว่าสูตรนี้มันเดิมๆมันก็เป็นสูตรหลักสิบจริงนะครับ แต่พอหลังๆมา มันเข้าไปหลักหน่วยบ้างหลักร้อยบ้างนะครับ ก็ เลยเอาเป็น เด่นบน2ตัวไปนะครับ ก็ เข้าบนมาตลอดนะครับไม่ลงล่างนะครับงวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับหลุด งวดนี้ได้3กับ4นะครับ ต้องรอลุ้นกัน ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 1 เดือน ตุลาคมนะครับ68เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ